วิธีเปิดไฟล์งานนะครับ ที่มันเด้งหรือว่ามันเด้งออกจากโปรแกรม ก็ให้เปิดไฟล์งานปกติเลยครับ รอสักครู่หนึ่งก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เด้งขึ้นมา วิธีแก้นะครับเอ่อโปรแกรมมันจะบั๊กอยู่นิดนึง วิธีแก้ก็คือกดปิด ขั้นตอนนี้ต้องทำเร็วนะครับ กดปิดปุ๊บทำการลากเมาส์ คลิกลากตรงพื้นหลัง รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะเด้งหน้าต่างขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ถ้ามีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้กด เอ่อ ให้กด yes หรือ no นะครับ ให้กด ให้เรามากดที่คีย์บอร์ดนะ กดปุ่ม อี เอส ซี ที่อยู่ข้าง เอฟ หนึ่ง หนึ่งครั้ง แล้วก็ทำการมากดที่ edit กด undo ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แค่นี้ก็เปิดใช้งานได้ปกติ สามารถแก้ไขได้เหมือนเดิมครับ โปรแกรมมันบั๊กอยู่นิดนึง ยังไม่มีเวอร์ชันใหม่ออกมา ก็ต้องทำแบบนี้ไปก่อน ต้องทำแบบนี้ทุกครั้งเวลาเปิดโปรแกรมใหม่ทุกครั้งนะครับ